เรื่องของสัตว์ต่างๆนะครับต้องบอกนะครับว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้น ถือว่าเป็นเดือนนะครับที่มีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งด้วยกันนะครับนอกจากจะมีปรากฏการณ์ดาวหางเลิฟจอยโคจรเข้าใกล้โลกและดวงอาทิตย์มากที่สุดจนสามารถมองเห็นได้ตาเปล่าแล้วนี่นะครับเพิ่งจะเกิดนะฮะปรากฏการณ์นะครับเป็นดาวเคราะห์น้อย สองพันสี่ บี แอล แปดสิบหก นั้นโคจรเข้าใกล้โลกมากที่สุดนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานี่เองและที่สำคัญนะครับประเทศไทยของเรานั้นกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำด้านดาราศาสตร์ในภูมิภาค ASEAN อีกด้วยนะครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ในช่วงร่วมนำไทยสู่ ASEAN ครับ
กล้องโทรทัศน์สะท้อนแสงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ เมตร ด้วยระบบอัลตราซิมุทที่สามารถเล็งและติดตามวัตถุบนท้องฟ้าได้อย่างแม่นยำ พร้อมระบบโดมอัตโนมัติไฟเบอร์กลาสสูง สิบเก้า เมตร นับเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา หรือหอดูดาวแห่งชาติที่นี่ กลายเป็นหอดูดาวที่มีขนาดใหญ่และล้ำสมัยที่สุดใน ASEAN คุณผู้ชมคะสำหรับหอดูดาวแห่งชาติที่นี่ค่ะ นอกจากความพิเศษที่มีกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ที่สุดใน ASEAN แล้วนะคะ ในด้านของทำเลที่ตั้งก็ถือว่ามีข้อได้เปรียบด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นหนึ่งในหอดูดาวเพียงไม่กี่แห่งในโลกนี้ที่ตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรทำให้สามารถสังเกตการได้ทั้งซีกฟ้าเหนือและซีกฟ้าใต้ตลอดทั้งปีค่ะ หอดูดาวแห่งชาติโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร ซึ่งถือเป็นตำแหน่งภูมิประเทศและทัศนวิสัยที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ต่อการศึกษาและสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ ส่งผลให้เกิดงานวิจัยด้านดาราศาสตร์ของไทย เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นอันดับหนึ่งใน ASEAN
กล้อง สองจุดสี่ เมตรเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการทำงานวิจัยได้เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความเป็นผู้นำในด้าน ASEAN ก็คือการพัฒนาความรู้แล้วก็งานวิจัยในระดับทางดาราศาสตร์ ซึ่งเรามีอุปกรณ์ค่อนข้างดีอยู่แล้วค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เราก็เป็นผู้นำในระดับหนึ่งแต่วันหน้าเนี่ยเชื่อว่างานวิจัยของทางด้านดาราศาสตร์เราจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แม้ว่าปัจจุบันนักดาราศาสตร์ไทยจะมีจำนวนไม่มาก เพราะงานดาราศาสตร์เป็นงานที่ต้องใช้ความทุ่มเทและเวลาลงพื้นที่ทำวิจัยอย่างสม่ำเสมอ แต่กลับกันค่ะก็ถือเป็นงานที่มีความสนุกและตื่นเต้นอยู่ในตัว เพราะเราไม่อาจคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในจักรวาลนี้ได้
ในตัวดาราศาสตร์เองเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงที่อย่างบางครั้งเนี่ยการทำงานเนี่ย เราจะเห็นบางอย่าง ก่อนคนอื่น อย่างเช่นนักดาราศาสตร์เนี่ยบางทีเราทำการเก็บข้อมูลเราก็จะเห็นลักษณะ กราฟแสงหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะโครงสร้างของมันเนี่ย ได้ก่อนคนอื่นมันก็อันนี้เป็นเป็นความตื่นเต้นเป็นความสนุกสนานเป็นเป็นความท้าทายอย่างนึงค่ะ
จากนี้ไปหอดูดาวแห่งชาติจะเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญทางดาราศาสตร์ที่ไม่ใช่เพียงเพื่อพัฒนาผลงานวิจัยและนักดาราศาสตร์ที่มีอยู่แต่จะยังเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนไทยได้เรียนรู้และเติบโตเป็นบุคลากรสำคัญทางดาราศาสตร์สู่ระดับ ASEAN จนถึงระดับโลกในที่สุดค่ะ